นี่ครับไอ น้ำมันเครื่องอันเดิมจะอยู่อย่างนี้นะครับ จะไหลลงมานี่เข้านี่นะครับ ซึ่ง สำหรับผมมันไร้ประโยชน์มากเลยนะครับ ในการทำอย่างนี้นะครับ ของค่าเดิมของโรงงานเนี่ยค่อนข้าง ส่วนตัวผมเลยมันไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์ยังไม่พอ ยังมีโทษด้วยนะครับ ไอ้ที่ว่านะครับเนี่ยคราบน้ำมันเครื่องเหนียวๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ก็มาจากตัวนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่รู้อะความเชื่อของแต่ละคนยังไงไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวผม เนี่ยดูดิ นี่แค่ภายนอกนะครับภายนอกนะเพราะปกติสายมันอยู่อย่างเงี้ย นะภายในต้องเยอะกว่าเห็นไหม ภายในยังไงต้องเยอะกว่าแม่งเละหมดแล้วเนี่ย นะครับ แต่มันไม่ใช่แบบ มันออกหยาบๆเหมือนมีทรายด้วยนะครับ นี่ฮะ เหตุผลที่ว่าเครื่องทำไมเยิ้มนะหลักๆก็คือมาจากตัวนี้ก่อนครับแรก ข้อเสียอย่างที่สองเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยอย่างเข้ามางี้แล้วไอตัวเนี้ยแล้วก็มีไอเนี่ยไอเหนียวๆเนี่ย นะครับจะไปติดอยู่จะไปค้างอยู่ตรงเทอร์โบ ทำให้เทอร์โบถอดออกมาดูได้เลย เละ นะตัวนี้เละแน่นะครับ เยิ้มไปหมด ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไหลจากเทอร์โบเข้ามาอินเตอร์อินเตอร์สกปรกอีกทำให้อินเตอร์ตันนะครับ ไม่สามารถทำความเย็นให้ นะครับไม่สามารถทำความเย็นได้อย่างปกตินะครับถ้าเกิดหนักๆแล้ว หนักเข้าไปอีกนะครับทะลุออก ID นะครับ ทะลุออก ID นะครับเข้ามาเข้าเครื่องใหม่อีก นะฮะ ทำให้เครื่อง พังง่ายๆเลย นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ถามว่าทำยังไงก็แค่ต่อสายเดิมแล้วก็ ซื้อสายยาวๆหน่อยต่อลงนะ ลง ด้านล่างไปเลย นะครับ ลงด้านล่างไปเลยหรือใครจะต่อ นะครับมีถังดักไอเท่ๆก็ได้นะครับได้หมดนะครับ ขอแค่อย่าให้มันเนี่ย <laughs> มาเข้าตรงเนี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่ นะครับ เครื่องพังง่ายๆนะครับ สิ่งแรกคือโบพังก่อน แล้วก็เครื่องก็จะเยิ้มนะฮะเยิ้มเนี่ยดู เยิ้มดูน่าเกลียดนะครับ ตามนั้นนะครับ แต่ผมย้ำอีกทีนึงก็คือสำหรับรถที่ ต่อสายตรงลงไปทิ้งด้านล่างแล้วเนี่ยไอต่อสายไอลงไปทิ้งด้านล่างเนี่ย บางคันไอเยอะนะครับบางทีจอด นะครับบางทีจอดอย่างก็ไฟท่วมรถเลยแบบนั้น ก็อย่าไปสนใจมันแต่ถ้าไม่สบายใจ นะครับไม่สบายใจทำแบบผมทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะครับก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆต่อสาย ไอด้านบนแล้วก็หาขวดนะครับหาขวด มาอุดซะ นะครับ หาขวดแล้วก็หาขวดที่มันพอดีกับสายอะใส่เข้าไปแล้วก็ เอาเทปมาพันก็ได้ไม่ให้ไอมัน ออกหรือทำไงก็ได้ให้ยึดให้มันอยู่นะครับเสร็จแล้ว เจาะรูครับ เจาะรูเยอะๆเลย นะครับเยอะๆเลยเนี่ย ไล่จากเนี้ยขึ้นบนมั่งล่างมั่งอะไรมั่งแต่ก็เหลือช่องให้มันกักเก็บน้ำมันบ้างนะไม่ใช่ว่าโหเจาะจนถึงล่าง เหลือบ้างนะเหลือไว้ประมาณนี้แหละแล้วก็เจาะเยอะๆเลย เจาะเยอะๆเลย นะครับแต่ก็ไม่ต้องถี่ถึงขนาดนั้นนะครับ จะช่วยนะครับทำให้ไอมันออกหลายทางนะครับ ทำให้ไอ ดูเหมือนว่าจะน้อยลงแต่ไม่เท่าเดิมแหละแต่ว่าจะดูเหมือนน้อยลงสำหรับรถที่ปล่อยไอเยอะๆนะครับ มันก็จะกระจายไปคนละที่คนละทางมันก็จะดูเหมือนน้อยลง นะครับ ต่างจากที่ว่าเดิมๆมันไอไหลช่องเดียวเห็นไหม ไหลออกรูเดียวมันก็จะพูดออกมามันก็จะดูเหมือนเยอะเพราะมันรวมกัน นะครับ นะ มัน มวลน่ะมันรวมกันมันออกมาที่เดียวมันก็เลยดูเยอะแต่ถ้าเกิดเราเจาะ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 เยอะๆเนี่ยมันก็จะออกทางนี้มั่งทางนู้นมั่งทางนี้มันก็จะดูเหมือนน้อยลงแต่เท่าเดิมแหละแต่จะดูเหมือนว่ามันไม่ไฟท่วมรถเหมือนเดิมตามนั้นนะครับ โอเค ปล่อยทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คันนี้ไอไม่ได้มากนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังต้องทำ กระป๋องอย่างนี้อยู่นะครับ นะเจาะรู เยอะๆนะครับ แต่ไอมันไม่เยอะนะครับคันนี้ ไอไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุแบบดัดแปลงไม่0 บาทเลยครับอันนี้0 บาท วัสดุ0 บาทขี้เกียจรอสั่งนะครับขี้เกียจรอสั่งอะไรเงี้ยก็ใช้ สายที่ทนความร้อนได้ค่อนข้างดีก็คือสายแก๊สนี่แหละครับ ค่อนข้างทนความร้อนได้พอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ดีเท่าสายอย่างนี้แต่ก็คือพอแก้ขัดไปได้นะครับ เนี่ย แล้วก็อุดตัวนี้ไว้หรือจะไม่อุดก็ได้ตามแต่นะครับแต่ กลัวพวกเศษอะไรมันจะกระเด็นเข้าไป นะครับโดนใบเทอร์โบแล้วมันจะทำให้ใบเทอร์โบแตกนะครับ ก็อุดไว้หน่อยนะ ก็ใช้อุดแบบ DIY เป็น DIY เลยนะครับอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ก็ ใช้ขวดอย่างที่ผมบอกเลย ทำอย่างที่บอกเลย เห็นไหม ก็จะเจาะรู ประมาณ 20 รู นะครับ ให้มันกระจายไป ไอมันจะกระจายไปแบบ ทั่วทุกสารทิศแล้วทีนี้มันจะดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ครั้นี้มันไม่ค่อยมีไออยู่แล้ว มีน้อยน้อยนิดนะครับ น้อยนิดนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว แค่นี้เองครับ เครื่องก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ไอดีก็จะสะอาดขึ้นท่ออินเตอร์ก็สะอาดขึ้น หน้าเครื่องก็จะไม่เยิ้มอีกต่อไปนะครับ นะหน้าเครื่องจะไม่เยิ้มอีกต่อไป คือมันช่วยได้เยอะเลยทุกอย่าง ช่วยได้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ทำให้ ไอดีไอเสีย เทอร์โบอินเตอร์ นะครับ แล้วก็ทำให้ไม่เลอะเทอะสกปรกด้วยโอ้โหมันช่วยได้เยอะแยะเลยนะครับ โอเคยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ DIY ทำหรือถ้าซื้อสายได้มันก็จะดีนะครับแต่นี่ผมอยู่อำเภอที่มันห่างไกลนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็หาของที่ตามในมุงในบ้านอุปกรณ์ต่างๆ ก็เอามาดัดแปลงทำเอา ไม่สวยงามหรอกครับ แต่ว่าใช้ได้จริงเท่านั้นเอง โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้ามีสาระดีๆยังไงก็ มีสาระดีๆ อะไรผมก็จะมาแนะนำนะครับ หรือว่ามีเพื่อนๆถามอะไรผมก็จะทำคลิปนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ